ร่างกายอย่างเดียวทำบุญก็ไม่ได้บุญ ทำบาปก็ไม่ได้บาปฟังดีๆนะ ร่างกายอย่างเดียวนะ ก็เหมือนกับซากศพนั่นแหละ เหมือนกับคนตายนั่นแหละ ไปทำอะไรกับมันก็ได้เอาไปโยนให้หมากินก็ได้ มันไม่รู้เรื่องอะไร แต่ถ้ายังไม่ตายนี่สิตรงนี้ ร่างกายมันไม่ได้ต้องการอาหารนะ อันนี้พวกสารสุขร่างกายต้องการอาหาร มันไม่ได้ต้องการลำพังร่างกายอย่างเดียวไม่ต้องการอาหาร แต่เพราะมันมี จิตมีใจซึ่งอาอิงอาศัยกายนี้เป็นไปอยู่ เพราะร่างกายมันชำรุดทรุดโทรมอยู่ตลอดเวลา แล้วใจซึ่งอาศัยกายนี้เป็นไปสิ บ้านมันจะพัง ถ้ามันจะทำยังไงมันก็ขนขวายที่จะซ่อมแซม ที่อาศัยของ